อันยอง สวัสดีครับทุกคน วันนี้โอติงจะมาป้ายยา วอนฮี ILLIT เส้นทางของผู้ชนะรายการ Survival เรื่องราวน่าสนใจของเธอจะมีอะไรบ้างนั้น ไปดูกันเลย ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องโอติงนะครับ อีวอนฮี เกิดวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน ปี สองพันเจ็ด ที่เขตซาซัง ปูซานเกาหลีใต้ เธอมีพี่ชายหนึ่งคนที่เกิดปี สองพันหก นอกจากนี้ยังมีลูกพี่ลูกน้องที่หน้าตาคล้ายกันกับเธอ ซึ่งก็คือฮวังซูจี หนึ่งในผู้เข้าร่วมรายการ Dating Reality Show Love Catcher in Bali โดยตัวของฮวังซูจีเรียนเอกเปียโนที่อีฮวา Women's University เดิมทีวอนฮี เธอเข้าเรียนที่โรงเรียนประถมเมยองจิน ในฮวาเมยองดง บุกกู ปูซาน ก่อนย้ายมาอาศัยที่เมืองคยองซังนัมโด จังหวัดชางวอน และเข้าเรียนที่เมืองนี้จนถึงมัธยมปลาย เริ่มจากโรงเรียนประถมยองโฮ และโรงเรียนมัธยมต้นบันซอง ต่อด้วยโรงเรียนชางวอน Girls High School วอนฮีเป็นสาวน้อยผู้มี character เงียบขรึม แต่จริงๆแล้วเธอเป็นคนร่าเริง และมาพร้อมกับเอกลักษณ์ใบหน้ากลมๆ โดยเธอนั้นได้เป็นเด็กฝึกหลังจากถูกคัดเลือกโดยแมวมองค่าย BELIFT Lab ที่ได้เจอเธอที่สถานีขนส่งโซล และตัวของวอนฮีก็ได้เลือกใช้เพลงออดิชั่นในตอนนั้นก็คือ Hype Boy ของ New Jeans เป็นเวลาไม่นานนัก เธอก็ได้ไปร่วมรายการ R U Next แม้ว่าเธอนั้นเป็นเด็กฝึกแค่แป๊บเดียว แต่เธอบอกว่าจะพยายามอย่างเต็มที่ให้ได้เห็นพัฒนาการของเธอ และด้วยระยะเวลาของการเป็นเด็กฝึกที่สั้นมากๆ โดยเวลาแค่เดือนเดียว ในช่วงเริ่มต้นของรายการ R U Next เราจึงได้เห็นเธอที่ขาดความมั่นใจ แต่อย่างไรก็ตาม เมื่อเธอมั่นใจมากยิ่งขึ้น เธอก็เติบโตขึ้นในทุกๆสัปดาห์ และ mission เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในผู้เข้าร่วมแข่งขันที่เติบโตมากที่สุดในช่วงเวลา on air ของ R U Next ซึ่งในตอนสุดท้าย เธอเป็นหนึ่งในสองคนที่ถูกรับเลือกได้เดบิวต์จากคะแนนโหวตผู้ชม โดยวอนฮีคว้าอันดับที่หนึ่งของรายการด้วยคะแนนรวม สามล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพันสามร้อยเก้าสิบห้า คะแนน ได้เดบิวต์กับวง ILLIT ในฐานะ center ของวง รวมระยะเวลาการเป็นเด็กฝึกประมาณ สิบเอ็ด เดือน ซึ่งถือว่าน้อยที่สุดในบรรดาทุกคนในเรื่องของตำแหน่งของเธอ วอนฮีมีตำแหน่งที่ค่อนข้างชัดเจนก็คือ Vocal เมื่อเธอร้องจะมีการเปล่งเสียงที่มั่นคง ระดับเสียงที่ดี ในการแสดงสดก็ได้รับการยอมรับจากทักษะการร้องที่ยอดเยี่ยม ผ่านการแสดงท่อน High Note ในเพลง The Fifth Season จากรอบที่ ห้า ของรายการ R U Next แม้จะมีความกังวลอยู่มากกับการแสดงสดบนเวที แต่เธอก็ทำออกมาได้อย่างดี และแสดงให้เห็นถึงเสียงร้องที่เป็นธรรมชาติ พร้อมกับได้รับคำชมจากบรรดากรรมการ
저기 멀리 나무 뒤로 다섯 번째 계절이 보였나. 자
หลังจากนั้นก็ได้รับหน้าที่เป็นนักร้องหลักใน mission ต่างๆ ช่วงท้ายรายการ ซึ่งพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าทักษะการร้องเป็นสิ่งที่โดดเด่นของเธอ โทนเสียงของเธอมีความสดชื่น และให้ความสดใส สังเกตได้จากเพลง Almond Chocolate ที่แสดงให้เห็นพัฒนาการของเธอที่มากยิ่งขึ้นไปอีก เธอได้ร้องท่อน High Note สามชั้นในช่วงท้ายของเพลงนี้ด้วย
시원한 따스한 우리의 말들만 제 멋대로
ในท่อนร้องมีการแบ่ง part ที่ค่อนข้างลงตัว ในเรื่องของเสียงร้องในวงจะมียุนอาและมินจูที่เป็นเหมือน main vocal แต่ก็ดูเหมือนว่าบังชีฮยอกจะให้ความสำคัญกับวอนฮีในหลายๆด้านด้วย ในส่วนของการเต้น ด้วยเวลาของการเป็นเด็กฝึกที่สั้นมาก และเหมือนว่าเธอจะยังไม่ได้รับการฝึกฝนที่เหมาะสม ดังนั้นในช่วงแรกวอนฮีจึงอาจจะยังแสดงทักษะการเต้นได้ไม่ดีนัก แต่เมื่อเธอได้รับความคิดเห็นมากมาย ทักษะของเธอก็พัฒนามากขึ้นอย่างต่อเนื่อง ใน Hip Hop Mission รอบที่สาม เธอก็ได้รับความสนใจจากผู้ชมอย่างมาก จนได้คะแนนอันดับหนึ่งในทีมเพลง My Back ของ Idol โดยวอนฮีรับหน้าที่เป็น center ได้อย่างสมบูรณ์แบบ
No, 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 no. Say no, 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 no.
ต่อไปเราไปรับชม highlight performance ของวอนฮีที่เราคัดมาให้ดูกันแบบสั้นๆดีกว่า
마법이 펼쳐져 my world, my world. This is my world. 조금 이상하니. This is my world. Baby, I'm just trying to play cool, but I just can't hide that. 내가 만들래 green light, 이러잔 별장이지. So let's go, let's go. This time I want you, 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 you. Like it's magnetic. 완벽한 날씨 딱 맞는 playlist. 오늘은 sunny, 설렘이 설렘이 계속 차오르는 걸. I believe, I believe, I believe. Yeah, love, yeah, I'm a lucky girl. Yeah, I'm a lucky girl. 새가 된 듯 날개도 없이 떠올라. 설렘이 가득하지. 자그만 내 침대 위 엉뚱하지만 어때 Fantasy. You know what? Not even God can stop me. I like you. 이상하게 불끈 상상만으로 나눠 Cherish my love. Oh yeah. Cherish my love. Cherish my love. 보내줄 거야. 고민 고민 휴 틱탁 디리쿵 시끄러워 my heart. 이제 시작일 뿐이야. 새로운 날 만나줘. Nice to see ya. 아직 모르겠지만 커져가 심장 소리 넋이래. 난 꼭 그것 같아. I'm on the chocolate. 달콤 쌉싸름한 숲속 어디엔가 귀를 대보면 꿈을 잃지 않기를 저 하늘 속에 속삭일래. 다시 찾게 될 거예요. 잊혀진 기억. 저 인사할까? 내 전화번호야. 쪽지 주고 도망칠까? Yeah, yeah. 처럼 안 기다려. 내가 말할래 좋아한다고 한다고 말할래. 말할 수 있다. 하루 종일 웃고 있다는데 세상이 다 아름답다는데 보고 싶어 죽겠어. 더 이상 참을 수 없을 것만 같아.
ในส่วนผลงานอื่นๆของเธอ นอกจากผลงานวงก็จะมีผลงานด้านการแสดงที่เธอไปรับเชิญในซีรีส์ช่อง เอส บี เอส เรื่อง Spring of Youth และร้องเพลงประกอบซีรีส์เรื่องนี้ด้วยในเพลง Your Eyes Speak to Me
아픔까지 사랑한대요. 말을 듣지 않죠.
ผลงาน เอ็ม ซี ก็จะมี Special เอ็ม ซี รายการโชว์ Music Call
This time I want.
오늘도 역시 슈퍼 이끌림을 부르는 저희 ILLIT의 무대.
ผลงานโฆษณา มีโฆษณาเดี่ยวให้กับแบรนด์เครื่องดื่ม Pocari Sweat
날 기다린다고 넌 말했지.
เป็น Special ดี เจ ทางช่อง เอ็ม บี ซี Radio ผ่านรายการชินฮันชิงกู กิจกรรมอื่นๆ เช่น ขว้างลูกเปิดสนาม ในการแข่งขันเบสบอลระหว่าง เอส เอส จี Landers กับ Lotte Giants ร่วมรายการนั่งจองซุนแบนตอนที่ ห้า ร่วมกับแจแจ ควอนอึนบี และชเวเยนา ผลงานร่วมรายการอื่นๆ เช่น ออกรายการโชเอแคมปิ้งร่วมกับแพ็กจีฮอน Fromis ไนน์ โดยแพ็กจีฮอนกล่าวว่าวอนฮีเป็นแขกรับเชิญที่เธอชอบมากๆ น่ารักเหมือนเค้กต๊อก เธอโดนวอนฮีตกเข้าด้อม โดยไปตามดูแฟนแคมแทบทุกคลิปของเธอ ในส่วนของภาพลักษณ์และบุคลิกภาพของวอนฮี เธอมีรอยยิ้มมุมปากที่มีเสน่ห์ มีไฝที่ไหล่และมีตาสองชั้น เธอเป็นเจ้าของภาพลักษณ์ที่เหมือนกับบลูนี่จากเรื่อง Frozen ภาค สอง และมี character ที่เหมือนหนูแฮมสเตอร์ ตัววอนฮีได้บอกเองว่าเธอนั้นหน้าคล้ายลูกบอล เพราะมีใบหน้าที่กลม เมื่อมองแวบแรกหลายคนคิดว่าเธอเด็กสุดในวง เพราะเธอดูไร้เดียงสาและน่ารัก แต่ความจริงแล้ว เธอไม่ใช่มักเน่ของ ILLIT โดยมีอายุมากกว่าอิโลฮะ สมาชิกน้องเล็ก หนึ่ง ปี เธอมักจะดูเป็นคนที่ขี้อายในตอนแรก แต่เมื่อเราได้รู้จักกับเธอแล้ว วอนฮีจะเป็นคนที่ขี้เล่น และแสดงให้เห็นถึงด้านที่มีชีวิตชีวาของเธอ member ในวงมักจะล้อเล่นกับเธอ เพราะพวกเธอนั้นชอบ reaction ของวอนฮีที่มีความตลกและน่ารัก เธอนั้นมีบุคลิกที่แปลกในระหว่างช่วงรายการ R U Next โดยรับคะแนนโหวตมากที่สุดจากบรรดาผู้เข้าร่วมแข่งขันถึง ห้า คะแนน เธอถูกกล่าวถึงในฐานะสมาชิกที่เหมือนตัวแทนของวง และมักจะเป็นสมาชิกที่ได้รับ Ending Fairy เรื่องไม่รู้ก็ได้แต่รู้ก็ดีของวอนฮี เอ็ม บี ที ไอ ของเธอในรายการ R U Next คือ ไอ เอส เอฟ พี แต่ตอนนี้เธอมีลักษณะของ อี เอส เอฟ เจ ด้วย สัตว์โปรดของเธอคือแมว ของหวานที่ชอบคือขนมปังกระเทียม เธอชอบร้องเพลงของ ไอ ยู และมีเธอเป็น role model วอนฮีเป็นสมาชิกคนเดียวที่เกิดในปีเลขคี่ของวง ILLIT กีฬาที่เธอชอบคือฟุตบอล บาสเกตบอล และชอบกีฬาว่ายน้ำมากที่สุด แต่เธอบอกว่าอาจจะเล่นได้ไม่เก่งนัก และวอนฮีกำลังเริ่มเรียนมวยไทยด้วย วอนฮีเป็นแฟนตัวยงของ Lotte Giants ซึ่งความฝันของเธอก็เป็นจริง เมื่อได้ไปขว้างลูกเปิดสนาม และชมเกมระหว่าง เอส เอส จี Landers กับ Lotte Giants เมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า วอนฮีเล่าว่าเคยบังเอิญเจอบังชีฮยอกในลิฟต์ของสถาบันพีลาทิส ซึ่งในเวลานั้นเธอตกใจและเผลอพูดแบบตะกุกตะกัก เธอบอกว่าเสียใจที่ไม่ได้ทักทายกันแบบดีๆ เครื่องดนตรีที่เธอเล่นได้ได้แก่ รีคอร์เดอร์ ดันโซ เกวงการี และกลองเล็ก ใน ILLIT ห้าสิบ คำถาม ห้าสิบ คำตอบ เธอเล่าว่าความกังวลล่าสุดก็คือเรื่องของการนอนหลับ เพราะว่าการนอนหลับเป็นเหมือนชีวิตของเธอ เธอบอกว่าเธอเป็นคนนอนหลับเยอะ และชอบนอนหลับมากๆ เธอเล่าว่ามีนิสัยที่ไม่ดีในการนอน อย่างแรกคือจะละเมอตื่นขึ้นมานั่ง และพูดเป็นเรื่องเป็นราวแต่จำเรื่องราวที่พูดไม่ได้เลย และอย่างที่สองคือนอนดิ้นมากเกินไป จนตกเตียงมาแล้วเพลงโปรดเวลาร้องคาราโอเกะคือ Into the New World ของ Girls' Generation ซึ่งเป็นเพลงที่ปล่อยออกมาปี
전해 주 고 싶 어 슬픈 시간 이
สองพันเจ็ด ปีที่เธอเกิด
눈을 감고 느껴봐 움직이는 마음 너를 향한 내 눈빛을
วอนฮีเป็นไอดอลเข้ากับคอนเซปต์ของวง ILLIT ที่มีความสดใส cutie น่ารัก แต่ความจริงแล้วเธออยากจะเต้นในคอนเซปต์เซ็กซี่บ้าง จากตัวลูกอยากจะเป็นตัวมัม วอนฮีได้เคยเป็นไวรัลเมื่อเธอจะเต้นท่า twerk ในเพลง Sticky ของ Kiss of Life ในงาน Idol Star Athletic Championship ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ แต่จูลี่กับนัตตี้ได้เอามือมาบังป้องกันไม่ให้กล้องถ่ายเธอตอนเต้น โดยต่อมาทั้งสามคนได้มาทำ Sticky Challenge ด้วยกันในเวลาต่อมาด้วย เธอชื่นชอบการถ่ายรูป
자세. 하나, 둘, 셋. 하나, 둘, 셋.
วิดีโอ challenge ในเพลง Magnetic ร่วมกับฮวางซูจี ลูกพี่ลูกน้องของเธอ ได้กลายเป็นกระแสไวรัลเป็นอย่างมาก วอนฮีเคยได้รับบาดเจ็บที่ข้อเท้าระหว่างกิจกรรมโปรโมทมินิอัลบั้ม Super Real Me แต่ด้วยสปิริตของเธอ เธอเลือกนั่งบนเก้าอี้และแสดงบนเวทีต่อ
너무 그리워 when we disco, when we disco. 넌 그걸 잊을 수 있는지 나처럼 잊지 못하는지.
ในเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบสี่ เธอผ่านการคัดเลือกเข้าเรียนต่อที่ภาควิชาดนตรีปฏิบัติที่ฮันลิม โดยวอนฮีได้เล่าว่าเธอต้องเข้าเรียนซ้ำชั้นม.ปลายอีกครั้ง หลังต้องออกจากโรงเรียนเดิม เธอได้พักการเรียนเพราะไม่สามารถเข้าเรียนครบกำหนดตามเกณฑ์ได้ เนื่องจากมาเป็นเด็กฝึกในรายการ Survival R U Next ต่อมาเธอไปที่โซลหลังจากเซ็นสัญญาเป็นเด็กฝึกและก็ได้เดบิวต์ทันที เธอจึงเลือกลาออกจากโรงเรียนเดิมแทนการโอนหน่วยกิตและได้กลับเข้ามาเรียนที่โรงเรียนม.ปลายอีกครั้งที่ฮันลิม และปัจจุบันเธอกำลังเรียนโรงเรียนในคลาสเดียวกันกับเด็กรุ่นน้องที่อายุน้อยกว่าเธอหนึ่งปี ในวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันยี่สิบสี่ เมื่อ Chanel และเยวอนที่เคยเข้าร่วมในรายการ R U Next ด้วยกันจะได้เดบิวต์กับ ห้าสิบ ห้าสิบ เธอจึงได้ฝากข้อความแสดงความยินดีเอาไว้ใน Twitter อย่างเป็นทางการ วอนฮีมีความสามารถในการเลียนเสียงด้วย โดยเธอได้ร้องเพลง Pocari Sweat ด้วยเสียงจังกูหรือชินจัง
え、え、ブリブリダンス。え、え、え、にゃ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 。
เธอบอกว่าเธอได้ไปคอนเสิร์ตของ LE SSERAFIM และชมการแสดงรุ่นพี่ โดยบอกว่าเท่และดีมากจริงๆ สำหรับผลงานล่าสุด ILLIT ได้ comeback ด้วยการปล่อยมินิอัลบั้มชุดที่ สาม bomb ซึ่งจะนำโดยเพลงไตเติ้ล Do the Dance อย่าลืมไปรับชม เอ็ม วี และสตรีมเพลงทุกเพลงจากอัลบั้มนี้ และใครที่เป็นกริดหรือแฟนคลับของวง ILLIT ก็ไป support อัลบั้มของวงกันได้ เป็นไงบ้างครับกับเรื่องราวของวอนฮี ILLIT เชื่อเหลือเกินครับว่าเธอจะมีผลงานอื่นๆ อีกมากมายในอนาคตแน่นอนสำหรับคลิปนี้ก็เป็นแค่ข้อมูลส่วนหนึ่งเท่านั้นของวอนฮีที่เรารวบรวมมา หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน รวมถึงฝากช่องทางการติดตามเราโอติ่งทุกช่องทางด้วยนะครับ อันยอง